พี่พรสวัสดีก่อนสิคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้า วันนี้มาเก็บหญ้าตั๊กแตนกันนะจ๊ะ
จ้า
ยาย
ยายด้วยจ้า จ้าแต่โคบโคบอยู่พี่น้องเอ้ย
เก็บกันเลยจ้า
ลุยลุย
กำลังเก็บกันเลยม่วน โอ้ยม่วนม่วนหลาย
นี่มองที่แพท
โอ้อันนั้น memory เต็ม
แซ่บกินกับข้าวปุ้นน้ำปลาแดกเด้อพี่น้องอุ้ยข่อยสิเล่าให้เจ้าฟังพี่น้องค่ะ
แซ่บแซ่บ
เอาจริง ๆ นะนะอร่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อย
หาผู้ที่ผู้เด่นก็หาบ่พ่อมาด่านเฮ็ดบ่มาพี่พี่บุญเออสิพาไปตายไปไปหัวว่า ตั๊กแตนเจอเหล้าบ่เออเจอไปตัวทีบเราอ่ะบ่เห็นตั๊กแตนจักโต
เออ
ตะกะแตนบ่ ตะกะแตนบ่
ตั๊กแตน ตั๊กแตนกระโดดหนี
ตะกะแตนกระโดด ตะกะแตนหลายตัวเลย
ช่วงเก็บก็ไปเก็บเก็บเก็บของแล้วหาที่กลับไป ก็ด่านกัน บ้านน้องมีหนูจ้าแบบ
ตั๊กแตนกระโดดหนีนะคะ
อะไรอีกเนี่ย
ถ้าเมืองไทยเราอะ เป็นป่าเก็บ
Hi Kate เอ็ม
อุ้ยอ่อน อ่อนอ่อนอ่อน
Yeah.
อ่อน อ่อนหลายอ่อนหลายสะอ่อนหลาย
Kate.
พอพอดีดีซูน ชวนไปช้อนกุ้งด้วยเลยปะเฮ้ย
Yeah. พี่พร Um
ไปช้อนกุ้ง
two video yeah พี่พรเดี๋ยวเราเก็บไว้นี่
จ้ะ
นะ we start it วันนี้อยากเห็นยายตุ๊กยายฮอสัน
อ่าฮะหมดหวังเสียงเหมือนผิดหวัง
ฮะ อ่าเสียมาเพื่อที่เราเสีย วิซีดมินมัน ที่เปิดที่เปิดมาแล้วอ่ะได้กันมา พี่พร
ฮะ
ทำเครื่องดื่มเอาไว้แกปิดไปก่อน อะไรยายก็ยืนงง
ทำเผื่อด้วย ทำเผื่อทำเผื่อยา
ถ้าจะรอให้พี่พรรอให้พี่จอยแล้วคนนี้
ต้องรีบเก็บนะยายเดี๋ยวมันแก่
เออ
จะเก็บไม่ได้ละ เอาไปได้ก็เอาไป
เอาไปลวกใส่ตู้แข็งได้
จ้าใช่
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ยังกินเลย
ไอ้สามช่องก็ยืนยืนงงในป่าดงตะกะแตน ต่างคนต่างงง
ทั้งป่าทั้งดงเลยนะ
ยายเท่าเก็บอยู่คนเดียวตอนนี้ยายเท่ามันอยู่คนเดียวยายเท่า ยายปุ๊บเข้าด้านนั้นไหมทางนั้นกวางกินหมดแล้วไม่เห็นเหรอไม่มีเลย ไม่เหลือเลยกวาง
นู่นอยู่ฝั่งนู้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็แตกก็แตก
เดินบางนี้ได้
ไปไหมยาย
ใส่แล้วเลิกงานแล้ว
หรือไม่ก็ต้องไปลงล่าง
ยายสั่งให้ไปทางนี้ก็จะไปทางนี้
ไปได้
เออนี่หนูใช้เป็นแล้วมันเข้าแล้วพี่พร
ไปด้านนู้นยาย เข้าไม่ได้
เออ
มันไม่ดังโกกักโกกัก
ไปด้านนู้น
เห็นไหมมันเข้าไม่สนิทมั้งรูอ่ะอืม เราต้องเข้าให้มันไปให้สนิท
เนาะไปไปดงนั่นแบบนี้ น้องค่ะ
ไม่มีรองเท้าบูทก็เดินยากอะเนาะ
อืมระวังกันเด้อมันมีหนามอยู่เด้อ
รู้น้องบุตรเปิดทางให้แล้ว
มาแล้วยาย ได้ไหมยาย
โอ้ยม่วนหลายม่วนม่วน
มวนพ่อแม่พี่น้องคุณน่ะ คุณนายคุณนายอันปลาลาไข่นอดีแล้วไปแล้วไปแล้วไปฟังพุ่นวุพี่พุทธ พี่พุทธนั่นน่ะตรงตรงนั้นน่ะตรงที่ขึ้นตรงต้นไม้น่ะ
จ้า เออสุกลูกสับแล้ว
งามคัก
เดี๋ยวเปิดคลิปใหม่ก่อน
เอองามคักพี่พุทธ
เปิดคลิปใหม่ก่อนบัดนี้
ถ่ายรูปยายก่อนเดี๋ยวลงคลิปเดี๋ยวโต้งเข้ามาดู
คิดถึงมันนะมันไป
คิดถึงยายคิดถึง
มันอยู่นิ่งเฉย
โต้งเอ้ย ได้ยินไหมเนี่ยยายบอกคิดถึงเด้อ
ๆมันไกลๆเราก็คิดถึงมัน เราอยู่ใกล้กันแล้วไม่ค่อยโทรหา
เนี่ยแหละเขาบอกอยู่ใกล้ๆแล้วมันความคิดถึงมันไม่รู้ว่าเป็นยังไงยายพอห่างกันถึงได้รู้ว่าเนาะ
เราเรา
ใกล้ เออใช่
ทีนี้มันเป็นพืชล้มลุก
ใช่แล้ว
นี่ หญ้าตั๊กแตนเพิ่งถ่ายรูปหญ้าตั๊กแตนไว้เป็นที่ระลึกกันพี่น้อง อ๋อมันปลูกได้
จ้า
ไม่ได้ขยับไปไหนเลย
ไม่ได้ขยับเลยแหละ
พี่จะพอแล้วนะไม่รู้จะไปให้ใครแล้วเที่ยวเนี้ย ไม่มีคนช่วยฮะ
เอาไว้กินเอง
กินไม่ทันอะสิ
กินก็กินไม่ทันเนาะ
ถ้ากินสดๆมันถึงจะอร่อย
ใช่
ยายกินเผ็ดกบ
ยายชอบ
เอาไปให้
ยายชอบกินคนชอบกินผักนะเก็บ
เออกินผักกบ เออ แล้วมันมันนะ
พี่พร
มันมันจ้ะ
พี่พร
มัน
<coughs> ได้ครบยังอ่ะได้คลิปยัง
สนุกเอาได้คลิปด้วยไม่ใช่สนุกอย่างเดียว ได้คลิปด้วยเนี่ยยายเก็บใหญ่ละยายอ่ะ
บ้านแพทก่อนไหมล่ะ
แยว ไอกินกับไอ
ไปนั่งดื่มนั่งคุยกันหรือจะรีบกลับบ้าน
กินกับอย่างแซ่บพี่น้อง เราฟังก็กินแล้วติดใจพี่น้อง
กี่โมงแล้ว เกรงใจน้องแพทนะไปอยู่กับสามีเถอะ เอาไว้บนหลัง เอ้ยพี่ต้องไปละไอ้ส่งลูกชายลืมไป
เออนั่น
ส่งลูกชาย ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละ ค่อยว่ากันใหม่ ไปทำกล้องทำอะไรให้ดีก่อนมันยังไม่พร้อม
เออใช่ไปไปไปเรียนรู้ไปทำเด้อพี่พรเด้อ เข้าไปศึกษาดู แต่ถ้าโหลดแอปเขามาก็ได้พี่พร แต่มันเยอะ
โหลดแล้วแอปอะจ้ะ
มัน มันหลายเรื่องนะพี่พร
ใช่ใช่อะไรก็ไม่รู้ให้กรอกนู่นกรอกนี่
ใช่แล้วก็กรอกไม่ว่าพอเวลาเรากดเนี่ย แฟนแพทยังฟินูเอไม่ได้เลย
อืม
อย่าให้หล่นเด็ดขาดนะพี่พรหล่นแล้วหักเลยนะขา
ไอเนี่ยนะจ้ะ
จ้ะ ถ้าขาเขาหล่นแล้วก็หักเลย
ไมโครโฟนไมโครโฟนเดี๋ยวไปทำให้ดีกัน
อยากไปทำให้มันเรียบร้อยพี่พร
ไอ้บอก
ไม่วันไหนถ้าจะมาอย่างเงี้ยถ้าแพทเลิกงานแล้วถ้าแพทเออ
ค่อยนัดกันพี่มาอยู่แต่ให้พี่มาคนเดียวเหมือนยายว่านั่นแหละคอยไปเถอะ
ก็มาเจอกันนี่
จ้า เราก็
บายบายนะจ๊ะ
ไปแล้ว
เพื่อนๆจ้า
จ้า
ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
จ้า
อายาย
ยาย
บายบายจ้าบายบายจ้า
ยาย
<laughs>
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บายบายจ้า
ขอบคุณ ทุกกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ